พี่ก็โหดเกิน เพจดังกัมพูชาโว อดีตนักมวยเขมร ฝีมือสุดเทพต่อยคนไทยตาย 3 ศพ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ผู้ฟัง ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดซับให้ช่องโมอีกด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียอีกแล้วสำหรับ World Gun Khmer Promotion เพจดังที่มีผู้ติดตามกว่า 4.6 แสนคน ที่นำเสนอเรื่องราวของกุนขแมร์ศิลปการต่อสู้ประจำชาติของกัมพูชา ล่าสุด ชาวเน็ตไทยตาดีได้เห็นโพสต์เก่าเมื่อเดือนสิงหาคม 2022 ที่เพจดังกล่าวได้ลงรูปนักมวยคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นภาษาเขมรและภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ว่ากันว่ากรัก สัมพาส อดีตนักสู้ กุนขแมร์คนนี้เคยต่อยคู่ชกตาย 4 ศพ แบ่งเป็นคนไทย 3 และคนเขมร 1 โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้ามาสรรเสริญฝีมือของอดีตกำปั้นรายนี้ แถมยังอ้างด้วยว่ากรักที่ปัจจุบันอายุ 46 ปี เคยขอผ่านสังเวียนมาแล้วนับ 1,000 ไฟต์ก่อนจะแขวนนวมไปเมื่อปี 2014 อย่างไรก็ตามสถิติการขึ้นชกตามจำนวนดังกล่าวนั้นเชื่อถือได้ยาก เนื่องจากถ้านักมวยสักคนจะชกให้ครบ 1,000 ไฟต์จริง ใครคนนั้นต้องแข็งแกร่งอย่างมาก เพราะต้องขึ้นเวทีอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ไฟต์เป็นเวลาเกือบ 21 ปีติดต่อกันเลยทีเดียว ส่วนที่บอกว่าต่อยคู่แข่งตายไป 4 ราย แบ่งเป็นคนไทย 3 และคนเขมร 1 นั้น ก็ไม่มีแหล่งอ้างอิงใดๆ เป็นเพียงข้อความที่ส่งต่อๆกันมาเท่านั้น เขมรขุดคุ้ยไม่ยอมหยุด ยังสรรหาข้อมูลมาอวดเรื่อยๆ ไม่ว่าจริงหรือเท็จ เขมรก็มั่นใจและเชื่ออยู่แล้วว่าจริง เพราะเขมรไม่เชื่อปากชาวโลก เขมรจะเชื่อแต่คนของประเทศตัวเอง และหากฮุนเซนพูดว่าเขมรเคยส่งคนไปถึงดวงจันทร์มาแล้ว คนเขมรก็จะเชื่อ เพราะคนเขมรนั้นยากเกินเยียวยาแล้ว ตอนนี้ชาวโลกต่างเอื่อมระอากับคนประเทศนี้ เพราะไม่มีความเป็นมิตรกับประเทศใดๆเลย ที่เขมรกล้าแหกปากทุกวันได้นั้น ก็เพราะคิดว่าประเทศของตนมีกองทัพจีนคุมหัวอยู่ เลยกร่างไปทั่ว หารู้ไม่ว่าเขมรจะกลายเป็นเมืองขึ้น หรืออาณานิคมของจีนในไม่ช้า เหมือนเช่นประเทศลาวที่ตอนนี้ทางการประกาศใช้สกุลหยวนของจีนเป็นสกุลเงินประจำชาติลาวไปแล้ว คิวรายต่อไปก็จะเป็นเขมรอย่างแน่นอน